รู้สึกว่าชอบตรงคำว่า สอนจนกว่าจะเป็น ก็เลยแบบเลือกเรียนที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุชราพันพิลานะคะ อยู่พักอยู่แถวเจริญกรุงค่ะ เป็นพนักงานบริษัทมาเรียนคอร์สสักคิ้วที่เลือกเรียนสักคิ้วเพราะว่ามันเป็นความชอบเกี่ยวกับความสวยความงามด้านหน้าตาอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะเอาไปเป็นอาชีพเสริมในกับคู่กับทำคู่กับงานประจำค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ได้ลองกับคนจริงตั้งแต่วาดโครงนะคะ ก็ รู้สึกว่าครูช่วยได้ดีมากค่ะ แล้วก็แบบปรึกษาได้ดีมาก แล้วก็ลุงคนจริงแบบยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ ค่ะที่เลือกเรียนที่นี่เพราะว่า search หาใน Google ค่ะ แล้วมีที่นี่ที่ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปดูข้อมูลแล้วอ่านข้อมูล แล้วรู้สึกว่าชอบตรงคำว่า สอนจนกว่าจะเป็น ก็เลยแบบเลือกเรียนที่นี่ค่ะแนะนำเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ถ้าสนใจอยากเรียน เกี่ยวกับความงามครบวงจรแนะนำที่ TBC Center ค่ะ